สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการสปอยมินิซีรีส์สั้น Ending Again ใน อี พี ที่ เก้าถึงสิบสอง ตอนจบกันค่ะ รุ่งเช้านางเอกก็รีบไปทำงาน และแอบเข้ามาหยิบของในห้องของยุนซู เขาเองก็แอบเขินนางเอกเพราะสารภาพว่าชอบเธอไปเมื่อคืน จึงแกล้งหลับไม่ยอมพบหน้าเธอ เมื่อนางเอกออกมาทำงานก็ยืนแอบเหม่อคิดถึงคำพูดของยุนซูเมื่อคืน และเธอก็แอบรู้สึกดีกับคำพูดของเขาจนอดอมยิ้มไม่ได้ และเมื่อนางเอกเจอกับแฟนเก่า เธอก็ทักทายเขาถามว่าเขากลับบ้านปลอดภัยดีไหมเขาก็ได้ขอบคุณเธอที่ชวนไปงานเลี้ยงที่บ้านด้วย นางเอกก็บอกว่าขอบคุณเช่นกันที่มา เมื่อวานเธอมีความสุขมาก แล้วนางเอกก็ส่งข้อความหายุนซู ขอบคุณเขาที่จัดเตรียมงานเลี้ยงเมื่อวาน แล้วก็ถามว่าวันนี้จะกินอะไรกัน นั่นทำให้เขารู้สึกดีมาก แต่พอนึกถึงตอนที่เขาสารภาพว่าชอบเธอ เขาก็รู้สึกเขินตัวเองหนักมาก ต่อมายุนซูก็ส่งข้อความหานางเอก บอกว่าไม่มีอะไรในตู้เย็น และชวนเธอไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน นางเอกก็แอบอมยิ้ม ตอนส่งข้อความหาเขา หลังจากนั้นยุนซูก็คิดถึงแต่หน้านางเอกหนักมาก จนมองไปทางไหนก็เห็นแต่หน้าเธอ และดีใจที่เธอนั้นรอเขาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ด้านโซเฮก็ออกมาช่วยชางโกตามหาแมวน้อยที่หายไป เธอแอบดีใจที่ได้อยู่ใกล้เขา เมื่อนางเอกมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็แอบเขินยุนซูกว่าทุกครั้ง เหมือนความรู้สึกดีๆระหว่างทั้งคู่ได้ก่อตัวขึ้นแล้ว ระหว่างเลือกซื้อของทั้งคู่ก็ผลัดกันเลือกซื้อของที่ตัวเองชอบ และไม่ลืมที่จะหยิบสิ่งที่อีกฝ่ายชอบกลับไปด้วย เมื่อกินข้าวกันเสร็จก็มาช่วยกันล้างจาน ทำราวกับว่าทั้งคู่เป็นคู่รักกันจริงๆ แล้วยุนซูก็ได้ถามนางเอกว่าคุณชอบผมไหม นางเอกก็ตอบว่า อืม ยุนซูจึงได้เข้าไปจูบเธอทันที แล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรจะบอกเธอด้วย แต่นางเอกก็บอกว่าค่อยบอกทีหลังได้ไหม แล้วทั้งคู่ก็จบลงด้วยความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง รุ่งเช้านางเอกก็รีบออกไปแต่เช้าเพื่อจัดงานนิทรรศการ ยุนซูก็รู้สึกผิดที่เขาไม่ได้บอกความจริงกับนางเอกว่าเขาแต่งงานกับเธอเพราะอะไร และตอนนี้เขาก็ตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว และกลัวว่าหากเธอรู้เธอจะเกลียดเขาด้านโซเฮก็ออกมาติดประกาศตามหาแมวกับชางโก ทั้งคู่มาช่วยกันติดประกาศตามหาแมวที่หายไปด้วยกัน ระหว่างที่นางเอกจัดเตรียมงานนิทรรศการอยู่ ยุนซูก็ส่งข้อความมาหาและบอกให้นางเอกรีบกลับบ้านมากินข้าวเย็นด้วยกัน และเขามีเรื่องจะบอกเธอด้วย นางเอกก็รับปาก แต่แล้วจู่ๆโซเฮก็โทรมาหานางเอก บอกให้นางเอกรีบมาหาเธอหน่อย นางเอกจึงไม่ได้กลับไปกินข้าวเย็นกับยุนซู โซเฮได้ปรึกษาเรื่องหัวใจกับนางเอก ความจริงแล้วเธอไม่ได้ตามหาแมวตัวนั้น แต่เพราะเธอชอบชางโกมาก เธอจึงแกล้งไปตามหาแมวกับเขา และเธอไม่อยากหาแมวเจอด้วยซ้ำ พอจะได้เจอเขาบ่อยๆ เธอก็รู้ว่าสิ่งที่เธอทำมันแย่ นางเอกก็บอกให้เพื่อนสารภาพความจริงไปก่อนจะหาแมวเจอ แต่โซเฮก็บอกว่ากลัวจะไม่ได้พบเขาอีก แล้วนางเอกก็ส่งข้อความไปบอกยุนซูว่าเธอจะค้างกับโซเฮ นั่นทำให้ยุนซูยังไม่ได้บอกความจริงกับนางเอกสักที วันต่อมานางเอกก็ตรงมาทำงานเลย เพราะต้องจัดเตรียมสถานที่ในงานนิทรรศการที่จะมาถึง พอตกเย็นรุ่นพี่ก็บอกให้นางเอกไปตรวจดูความเรียบร้อยของสถานที่ก่อนกลับบ้านเลยทำให้นางเอกได้เจอกับชานฮีแฟนเก่าอีกครั้งเขาก็เข้ามาถามเธอว่าจะกลับแล้วเหรอพร้อมทั้งยื่นบัตรงานให้กับเธอด้วยแล้วก็บอกว่าเขาตั้งใจให้เธอเป็นคนแรกเมื่อกลับมาถึงเกาหลีเลยนะนางเอกแอบคิดถึงคำสัญญาที่เขาเคยบอกว่าอีกสิบปีข้างหน้าเรามาแต่งงานกันเมื่อนางเอกมาดูงานภาพวาดของชานฮีเธอก็ต้องรู้สึกแปลกใจมากเพราะภาพวาดแต่ละภาพนั้นเหมือนภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเธอและเขานั่นหมายความว่าทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเขายังคงจดจำมันได้เสมอเขาไม่เคยลืมเธอเลยรวมถึงตอนที่เขาบอกเลิกเธอเขายังวาดรูปที่ต้องการสื่อความในใจของเขาว่าแท้จริงแล้วเขาเองไม่ได้อยากจากเธอไปถ้าเลือกได้อีกครั้งเขาจะกลับมาหาเธอนางเอกเห็นเขาก็ร้องไห้เสียใจเพราะเธอได้รับรู้ความรู้สึกของชานฮีจากภาพวาดทั้งหมดเมื่อถึงวันงานชานฮีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรื่องภาพวาดโดยนางเอกก็แอบมองเขาอยู่เขาจึงตัดสินใจจะบอกความรู้สึกกับนางเอกด้านโซเฮก็ออกมาตามหาแมวกับชางโกแต่เธอก็ยังไม่กล้าบอกความจริงกับเขาแต่พอจะบอกก็มีคนโทรเข้ามาบอกชางโกว่าเจอแมวที่ตามหาแล้วชางโกก็ดีใจมากส่วนโซเฮนั้นแอบเสียใจได้แต่คิดว่าคงไม่ได้เจอกับเขาอีกส่วนยุนซูก็ส่งข้อความมาบอกนางเอกว่าจะมารับตอนเลิกงานที่หน้าพิพิธภัณฑ์เพื่อนของชานฮีมาหาเขาเพื่อแสดงความยินดีที่เขากลายเป็นศิลปินคนดังไปแล้วหลังจากกลับจากต่างประเทศชานฮีแอบเห็นยุนซูที่มารับนางเอกที่หน้าพิพิธภัณฑ์เมื่อเพื่อนของชานฮีเห็นยุนซูเข้าก็บอกว่าเขารู้จักผู้ชายคนนี้ดีเลยล่ะชานฮีก็ทำท่าแปลกใจที่เพื่อนบอกแบบนั้นเพื่อนก็ถามกลับไปว่านายจำไม่ได้เหรอเด็กศิลปะการจัดการคนที่ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องผิดหวังเพราะนายได้ไปแทนยังไงล่ะชานฮีจึงเข้าใจแล้วว่ายุนซูอาจผิดหวังจากเรื่องนี้แล้วพยายามเข้าหานางเอกด้วยการแต่งงานเพื่อแก้แค้นเขาหลังจากนั้นชานฮีจึงคิดว่าจะไปบอกเรื่องนี้กับนางเอกด้านยุนซูก็คิดว่านางเอกอยู่ที่ออฟฟิศจึงได้ไปหาเธอแต่ก็เจอเข้ากับรุ่นพี่ที่บอกว่านางเอกน่าจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มากกว่ายุนซูจึงได้รีบไปหานางเอกที่นั่นเมื่อชานฮีเดินมาหานางเอกเขาก็ถามเธอว่าเห็นรูปแล้วใช่ไหมนางเอกก็ตอบว่าเห็นแล้วชานฮีขอโทษนางเอกนางเอกก็บอกว่าถ้าพูดจบแล้วเธอก็ขอตัวก่อนแต่ชานฮีก็ยังขอให้นางเอกยกโทษให้เขาสักครั้งได้ไหมนางเอกก็โกรธเขาแล้วก็บอกว่าจะให้ยกโทษให้เหรออย่ามาวุ่นวายกับฉันจะได้ไหมแล้วก็บอกเขาไปตามตรงว่าหลังจากเห็นนายฉันก็ใจสั่นอีกครั้งการเผชิญหน้าทุกครั้งฉันกลัวมากแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วชานฮียังขอให้นางเอกให้โอกาสครั้งที่สองกับเขาแต่นางเอกก็บอกว่าจะมาขอโอกาสอะไรอีกจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรแล้วเขาก็ชวนนางเอกมาแต่งงานกับเขาพร้อมทั้งบอกว่าจำไม่ได้เหรอเราเคยสัญญากันว่าจะแต่งงานกันในอีกสิบปีเราควรจะแต่งงานกันตั้งแต่อยู่ปีสองแล้วนะนางเอกจึงบอกว่าคุณก็รู้ว่าฉันแต่งงานแล้วเขาก็บอกว่ารู้แต่นั่นมันเป็นสัญญาแต่งงานใช่ไหมอย่าแล้วมาแต่งกับผมเถอะแต่นางเอกก็บอกว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้แต่เพราะว่าฉันชอบเขาแล้วก็รีบเดินจากไป แล้วชานฮีก็ถามนางเอกว่าทำไมต้องเป็นยุนซูเขาหลอกคุณเรื่องแต่งงานรู้ไหมจะเชื่อหรือไม่ไม่สำคัญแต่ผมจะรอคุณแล้วยุนซูก็เดินเข้ามาหานางเอกรีบมาคว้าแขนเธอเพื่อกลับบ้านด้วยกันนางเอกจึงได้ถามเขาว่าแต่งงานกับฉันทำไมยุนซูก็ได้แต่นิ่งเงียบก่อนจะรวบรวมความกล้าและบอกกับนางเอกไปว่าเพราะชานฮีเพื่อแก้แค้นเขาผมจึงแต่งงานกับคุณนางเอกก็เสียใจที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบเดินหนีไปยุนซูก็รีบเดินตามนางเอกมานางเอกก็บอกว่าเรามายกเลิกสัญญาแต่งงานกันการแก้แค้นของนายมันจบลงแล้วจบเรื่องแต่งงานกันเถอะยุนซูเสียใจมากเขาได้แต่ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดด้านชานฮีก็เสียใจมากเขารู้ดีแล้วว่าไม่ว่าอย่างไรก็คงเปลี่ยนใจนางเอกไม่ได้ยุนซูคิดถึงเรื่องราวที่เขาเจอนางเอกครั้งแรกและหลังจากที่ได้ใช้เวลาร่วมกันเขาเองก็ตกหลุมรักเธออย่างถอนตัวไม่ขึ้นต่อมาโซเฮก็พยายามรวบรวมความกล้าบอกความจริงกับชางโกว่าขอโทษที่โกหกความจริงแล้วในตอนแรกเธอไม่ได้มาตามหาแมวตัวนั้นและเพราะอยากใกล้ชิดคุณอยากเจอคุณบ่อยๆจึงได้โกหกแถมยังขอให้หาแมวไม่เจออีกด้วยเพื่อจะได้อยู่ใกล้คุณให้นานขึ้นขอโทษที่คิดไม่ดีแบบนั้นแต่ชางโกกลับบอกว่าเขาขอให้เจอแมวเร็วๆหลังจากนั้นจะได้คิดเรื่องเดทกับคุณแบบจริงจังสักทีสรุปว่าชางโกก็มีใจให้กับโซเฮทั้งคู่จึงได้ตกลงไปเดทด้วยกันอย่างมีความสุขต่อมานางเอกก็มาขอนอนพักที่บ้านของโซเฮเพื่อหวังลืมเรื่องราวความเจ็บปวดโซเฮอดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้เพราะดูเหมือนเธอจะไม่สบายแต่ถามอะไรนางเอกก็ไม่ตอบวันต่อมาเมื่อนางเอกมาทำงานหัวหน้าก็มาชวนนางเอกและทีมงานไปเลี้ยงฉลองด้วยกันที่งานนิทรรศการนั้นผ่านไปได้ด้วยดีและในการเลี้ยงฉลองหัวหน้าก็ยังมอบของขวัญให้นางเอกด้วยเพื่อขอบคุณเธอที่ทำงานอย่างหนักและงานนี้หัวหน้ายังแอบชวนชานฮีมาด้วยชานฮีและนางเอกได้แต่นั่งมองหน้ากันโดยแทบไม่พูดอะไรจนเมื่อดื่มกันเสร็จหัวหน้ากับรุ่นพี่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านด้านยุนซูก็กำลังเก็บข้าวของออกไปจากบ้านเขาคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่กับนางเอกเขาเองมีความสุขมากต่อมานางเอกก็มาสอบวันสุดท้ายอาจารย์ก็ถามว่าเธอมาสอบอีกแล้วเหรอแล้วนางเอกก็บอกว่าก็เพราะอาจารย์ให้ เอฟ แต่คราวนี้คงจะจบแล้วล่ะค่ะแล้วก็คงได้งานทำสักทีหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เจอโซเฮที่มาเรียนในวันนี้ด้วยเมื่อนางเอกมาเปิดตู้ล็อกเกอร์ก็เจอเข้ากับโปสเตอร์ที่เธอเคยติดประกาศหาคนแต่งงานด้วยทำให้คิดถึงตอนที่ยุนซูมาขอแต่งงานกับเธอเมื่อได้รับข้อความจากยุนซูว่าเขาขนของออกจากบ้านหมดแล้วนางเอกจึงกลับมาที่บ้านมองมุมต่างๆภายในบ้านก็คิดถึงช่วงเวลาที่อยู่กับยุนซูช่วงเวลาที่มีเขาเธอมีความสุขมากและเมื่อเห็นทะเบียนสมรสเขาก็ยังเขียนคำว่าขอโทษไว้ด้วยแล้วนางเอกก็ตัดสินใจทำตามหัวใจของตัวเองรีบออกไปหายุนซูเมื่อยุนซูเจอนางเอกเขาก็ได้ขอโทษเธอและบอกว่าเขาคิดจะบอกความจริงตั้งแต่แรกนางเอกก็โผล่เข้าไปกอดเขาแล้วก็บอกว่ามาจบสัญญาแต่งงานปลอมๆกันเถอะแล้วแต่งงานกันจริงๆยุนซูก็เข้าไปจูบนางเอกตอบรับคำชวนของเธอเพราะเขาเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันและแล้วหัวใจของนางเอกที่คิดว่าจะไม่ตกหลุมรักใครอีกแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ให้กับหนุ่มแปลกหน้าที่เธอเพิ่งรู้จักการแต่งงานปลอมๆแต่กลับตกหลุมรักกันจริงทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันแบบสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้านชานฮีล่ะเป็นอย่างไรบ้างในวันที่นางเอกกินเลี้ยงกับพวกหัวหน้าเสร็จเธอก็ได้เปิดใจคุยกับชานฮี ขอให้เขามีชีวิตที่ดีในอนาคต ชันฮีรู้ดีว่านางเอกคงไม่เปลี่ยนใจกลับมาหาเขาอีกแล้ว เขาจึงได้ขอให้เธอมีความสุข ความรักวุ่นๆของสาวหน้าใสที่แต่งงานปลอมๆก็จบลงเท่านี้ ขออภัยที่แอดนั้นไม่ได้เรียกชื่อยุนซูว่าพระเอกตั้งแต่ต้นเรื่อง เพราะต้องการให้ทุกคนนั้นลุ้นจนถึงตอนจบว่าใครจะได้หัวใจของนางเอกไปครองนั่นเอง